เหตุการณ์ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทวีความรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยจากข้อมูลพบว่ามีทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวหลายครั้งครับทั้งก่อนระหว่างและหลังการปะทะในพื้นที่ปราสาทตาควายและภูมะเขือนะครับสถานการณ์นี้ยังสร้างความกังวลครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการตรวจพบทุ่นระเบิดในพื้นที่หลังการหยุดยิงครับและท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่ไม่ยอมลงนามในข้อตกลงที่เกี่ยวข้องถ้าไล่เรียงไทม์ไลน์นะครับนับตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 68 ที่ช่องบกอุบลราชธานีครับและระหว่างวันและวันที่ 23 กรกฎาคม 68 ที่ช่องอานม้าอุบลราชธานีเหมือนกันทหารไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลก่อนการปะทะรวมๆแล้วอย่างน้อย 2 นายนะครับ 28 กรกฎาคม 68 ซึ่งเป็นช่วงระหว่างที่มีการปะทะ ทหารไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควาย 30 กรกฎาคมเป็นช่วงหลังการหยุดยิงครับปรากฏภาพถ่ายปราสาทตาควายของผู้สื่อข่าวกัมพูชาซึ่งมี PMN2 เนี่ยวางอยู่หลายอันและ 7 สิงหาคม 2568 กัมพูชาปฏิเสธที่จะลงนามในข้อตกลงในการประชุม GBC ในประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ภายหลังการหยุดยิงเนี่ยทหารไทยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ภูมะเขือนะครับแล้วก็ไปพบอาวุธกระสุนและทุ่นระเบิดสังหารหลายรายการนะครับและล่าสุดเมื่อวานนี้ 9 สิงหาคม 2568 ซึ่งเป็นช่วงหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิงทหารไทยก็ได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล 3 นายด้วยกันที่บริเวณอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
และพาคุณผู้ชมไปดูภาพนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทุ่นระเบิด PMN2 หรือว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะคะที่ทางพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 สั่งให้หน่วยปฏิบัติการเข้าไปเก็บกู้หลังเกิดการปะทะของทหารฝ่ายไทยและกัมพูชานะคะ ช่วง 5 วันที่ผ่านมาก็คือวันที่ 24-28 กรกฎาคม นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีกระสุนปืนใหญ่ค่ะซึ่งเป็นปืนคอจรวด BM-21 ที่สามารถเก็บกู้ได้อีกด้วย และถ้าไล่เลียงตามแผนปฏิบัติงานเก็บกู้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 9 สิงหาคม สามารถเก็บกู้กระสุนปืนได้หลายชนิดหลายขนาด มีทั้งที่ปลอกกระสุนหัวกระสุนยังไม่ทำงาน รวมๆแล้วมากกว่า 500 ลูกค่ะ โดยที่จังหวัดบุรีรัมย์หน่วยปฏิบัติการเข้าไปเก็บแล้วนะคะจำนวน 69 พื้นที่รวม 70 ลูก ทั้งกระสุนปืนใหญ่ปืนคอทั้ง ลูกปืนใหญ่แล้วก็ลูกจรวด BM-21 อีกด้วยค่ะ
ส่วนที่บริเวณภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพบทุ่นระเบิด PMN 2 จำนวน 18 ทุ่นด้วยกันซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีลูกกระสุนหลายขนาดครับและหัวจรวด RPG จำนวนมากแล้วก็ยังมีหัวจรวด PG-7 ตกค้างอยู่1หัวซึ่ง EOD และตชด. 22 เนี่ยได้ทำการเข้าพื้นที่แล้วก็ไปเก็บกู้ที่บ้านภูมิสลอนอำเภอกันทรลักษณ์ครับขณะที่จังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอกาบเชิงนะครับพบหลุมที่เกิดจากแรงระเบิดของจรวด BM-21 มากกว่า 20 ลูกครับหลุมระเบิดที่เกิดจากกระสุนปืนใหญ่อีก 2 จุดแล้วก็มีจุดกระสุนตกมากกว่า 100 หลุมนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอน้ำยืนครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเหตุปะทะกันมากที่สุดพอเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ทำลายหัวกระสุนลูกระเบิดโดยเฉพาะลูกจรวด BM-21 เนี่ยทำลายไปแล้ว 10 จุดหรือว่า 10 ลูกนะครับแต่ก็เป็นเพียง 1 ใน 5 จุดที่จะต้องสำรวจรวม 24 จุดแต่ภาพรวมทั้งหมดนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากัมพูชาฝังทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งจะต้องฟ้องละเมิดอนุสัญญาออตตาวามากกว่า 400 ลูกด้วยกันครับ